สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่กับช่างเพชรร้าน Smile IT Service นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการแกะ heatsink นะครับ เป็น heatsink กับพัดลมตัวนี้จะเป็นรุ่น MSI นะครับตัวนี้จะเป็น heatsink ติดกับพัดลมเลยนะครับ ก็นะครับ อันนี้จะมีน็อตตรงพวก sink นะครับ อยู่ประมาณ 8 ตัวโดยประมาณนะครับ บางรุ่นก็อาจจะเยอะกว่านี้ ก็ทำการขันออกให้ครบนะครับ ตัวนี้ต้องถอดตรงน็อตพัดลมด้วยนะครับ จะมีน็อตตรงพัดลมด้วย MSI นะฮะน็อตจะเยอะนิดนึง เยอะพอสมควรเลยแหละ ก็อันนี้หลังจากจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งพัดลมก็จะมีฝั่งละ2ตัวนะครับน็อตโอเค ตอนแกะนะครับที่ซิงก็จะมีปลั๊กพัดลมอย่างนี้2ตัว ถอดออกจากบอร์ดด้วยนะครับ เราจะทำการยกซิงค์ขึ้นจากตัวบอร์ดตัว CPU นะครับกับการ์ดจอ โอเค นี่ยกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ยังไงวันนี้ Smile IT Service ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ